นี่
Is this really
ใช่
มีพี่มาพาย SUP board ด้วยสุดจะเท่ แล้วก็นี่เรือกำลังออกพอดีเลย ในซีรีส์นางเอกต้องนั่งอยู่ในเรือนะ แล้วก็มองเห็นพระเอกที่ท่าเรือนี้ พระเอกต้องเล่นเปียโนด้วยนะ
เซวาว ถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบเขียวมาก แล้วก็ดูซิว่าจะมีคนหัวทองกี่คนนะเมืองนี้
ทำไมถึงต้องทองด้วย
อ่าส่วนใหญ่เขามาเขาก็มาตามรอยซีรีส์เกาหลีกัน ก็น่าจะเป็นคนเอเชีย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนเอเชียมาเที่ยวเมืองนี้ ฝรั่งอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
หัวทองก็คือฝรั่งอะเหรอ
ใช่ เมืองเงียบๆ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมมันเป็น peak season ของโซนนี้โซนยุโรป นักท่องเที่ยวเอเชียอาจจะ
น้อยกว่านักท่องเที่ยวยุโรป
ยังไง
เมืองอื่นเนี่ยสมมติถ้าเมื่อเมื่อกี้ไอ้เลาเทอร์บรูนเนนนี่ก็คือคนอย่างแน่นอันนี้เงียบๆ ไม่ใช่ peak season ของเอเชีย
วันนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอนบ่าย
เนี่ยก็คือท่าเรือน่าจะตรงนี้แหละมั้ง
ก็มีคนอยู่นะ
อืมตัวเนี้ยมานี่ที่จอดรถนะครับ ชั่วโมงละเท่าไหร่เนี่ย สองเหรียญ ชั่วโมงละต้องสองเหรียญในค่าที่จอด อ่าแล้วก็ที่กินน้ำเหมือนเดิม
มันกินได้หรือเปล่า มัน
น่าจะดื่มได้นะอ่ะ
มันเขียนมันเขียนว่าสองสองศูนย์ศูนย์ห้า
ไป สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ อีเซวาวมาม้ามาตามรอยซีรีส์เกาหลี แต่แดนนี่หลับอยู่ก็เลยให้พี่เจมี่มาเล่น playground รอ
แล้วอันนี้กินได้หรือเปล่า มันเขียนว่าสองศูนย์ศูนย์ห้า
ไม่รู้มันเขียนพศที่สร้างเฉยๆมั้งอ่ะไปไปเล่น playground ก่อนดีกว่า นี่มีโต๊ะปิงปอง แล้วก็มี playground เล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ ตรงที่จอดรถเลย แต่ว่า chess เนี่ยเล่นได้ชัวร์ต้องเอาไม้ปิงปองมาถึงจะเล่นได้สิ มาเล่นนี่หมากรุกไหมนี่มีเพื่อนด้วยนะเนี่ย เล่นเมส
กับกับรองเท้าธรรมดานี่
พอแล้วแค่นี้แหละ อยากได้ก็แค่รองเท้าคู่เปลี่ยนเสื้อด้วยไหมร้อนไปไหมเอาก็ร้อนไง ตอนแรกคิดว่าจะหนาวสิบกว่าองศาสรุปร้อน อืม เริ่มต้นด้วยการ
Basic ซ้าย
basic slide แต่มันก็สูงเหมือนกันนะเฮ้ยวิวใช้ได้อยู่นะ เด็กไปสำหรับพี่เจมี่อะไร อะไรแล้วก็มีอะไรอีก ท่อ เอาอย่าร้องเสียงแบบเข้าท่อโดราเอมอน มีท่อโดราเอมอน
โดเรมอน
โดราเอมอนจะมีท่อแบบนี้ แล้วเขานั่งไว้บนท่ออะ อะไรเนี่ย วาร์ปไพ
เขานั่งบนข้างบน
อืม ไม่ขึ้น นี่คือวิ่งมาเพื่อ วิ่งมาเพื่อปีนบนท่อไม่ขึ้นหรอก เอาวับไพ่ใหม่ดีกว่า แกเนี่ยนะ เอาไปปีนเชือกเชือกดีกว่า เนี่ยไม่มีคนเล่นละ ก็ปีนก่อนไหม
หมุน
หมุนไง
หมุนก็แค่หมุนน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ โอเค ก็คือ
Push survivor. หมุนอีก
ใช้งานแม่มันหนักจริงๆ ตั้งแต่เมื่อกี้ปั๊มน้ำแล้ว นี่ก็ใช้หมุน
เอ้ย หมุนอีก
เฮ้ย
Call me.
โอเค ถึงยอดแล้ว
Now spin.
Spain
Yes.
You mean me? Okay, one, two. สนุกเหรออ๋อ
Wow! I can see everything from here.
Yeah. Look like a very nice view over there.
I'm tall as a tree.
Taller than tree.
Tall as a tree.
เหมือนจะเป็นโรงเรียน มีขายสกูตเตอร์ด้วยนะคะ สกูตเตอร์มือสองสิบห้าเหรียญ จักรยานมือสองห้าสิบเหรียญ แม่น่าสนใจ พี่เจมี่ สนใจไหมมีจักรยานมือสองด้วยนะ เนี่ย คันนี้สามสิบห้าเอง คันเล็กสามสิบห้าแต่เล็กไปสำหรับเจมี่ละ ต้องแดนนี่ละ แต่คันนี้ห้าสิบเหรียญได้เลยนะ เอาไหมเจมี่สนใจไหม ส่งรูปไปให้ป๊าป๊าดู เมืองเล็กจริงๆนะคะ เมืองนี้มีอยู่แค่นี้เอง
Ow!
อะไร
Very painful to get out.
<laughs> คือออกยากว่างั้นเถอะ เล่นชิงช้าไหม อ่ะ ล้างหน้าล้างตาเหมือนเดิมที่น้ำพุ เปล่า <laughs> อันนี้ดู wobbling ไปหน่อยนะ น้ำพุเดิมทุกทุกเมืองต้องมีน้ำพุแล้วก็จะมีเขียนปีนะ
กินได้เหรอ
ไม่รู้อยากกินเลยไหมล้างหน้าล้างตาได้
ล้างหน้าได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้ สูงกว่านี้ นี่บรรยากาศเล่นชิงช้า บรรยากาศเทือกเขา นี่นะคะทางไปท่าเรือก็อยู่แค่นี้เอง นี่ไงรูปแพะ มีเรือมาจอดพอดีเป็นเรือจูงฟราวด้วยนักท่องเที่ยวมาลงพอดี ใช่แค่นี้เองนี่ไง นี่ไงอุ้ยแดดกำลังดีเลย แดดกำลังดีเลย เจมี่ถ่ายให้มาม่าหน่อยแล้วกันนะ เจมี่ถ่ายให้มาม่าได้ไหม นี่
This really
ใช่ เจมี่เดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายเสร็จก่อนต้องรอคิวนิดนึงโอ้เรือออกพอดีเลย สวยไหมล่ะ บอกแล้วมันสวยเขาถึงมาเลือกเป็นถ่าย
นั่นไงเรือออก
ใช่ โอ้แดดมาแล้วสวยมากเลยเนี่ยเจมี่ เมื่อกี้มันมืดมากเลยอ่ะ <laughs> ขออีกรอบ เร็วขออีกรอบเร็ว ไม่เอาไม่เหมือน เจ้าท่านั้นน่ะเหมือนของเขาอ่ะได้ปะ ไงครับฟื้นยังครับ ฟื้นยังครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ไม่รู้เข้าคิวถ่ายรูปอยู่ อืม เข้าคิวถ่ายรูป จะไปโนโวเทลแล้วเหรอฮะ อืม จะไปโนโวเทลแล้วแป๊บหนึ่งนะ